โบบารอนยังไม่ได้ไปดูข้อมูลฮีโร่ใหม่เลยเว้ยเป็นคนอ่านหนังสือน้อยนะ ไม่เน้นอ่านเน้นทดลองเราขอป่าได้ไหม น่าจะไม่ได้ว่ะ อุ้ยแค่เปลี่ยน <laughs> ไอเทมไม่ทัน <laughs> โอ้ยเปลี่ยนเซตไอเทมไม่ทันงงลุงเอาเซตอะไรมาวะเนี่ยมันต้องอัพอะไรนำเหรอครับลุงคิดว่าน่าจะอัพหนึ่งนำหรือเปล่าใช่ไหมผู้รู้บอกหน่อยเอา carry ไปล่างลุงไปบนถูกแล้วอัพสองเหรอ โอเคสองสองมัน off ได้ไหมตัวเนี้ย มาหัวร้อนหัวร้อน เป็นไงโคตรแรงโหดว่ะทำไมทีมเราตายสามแล้ววะโบบารอนตัวนี้คงต้องแบกแล้วสินะ เรากะจะมาชิลนะใส่คงต้องแบกซะแล้ว เฮ้ยเล่นไม่ยากเล่นไม่ยากสบายสบายได้เวลาแบกแล้วค่ะใช่เราพูดมาก็มีเหตุผล เอ้ยเจ็บมีแต่คนเจ็บนะแต่ไม่มีคนตาย นิ่มๆ <laughs> สายฟ้าฟาดสายฟ้าฟาดช็อตแบบจักจี้หน่อยต้นเกมก็จะจักจี้นิดนึงนะยังช็อตไม่แรงลุงเห็นอันนี้น่าจะเป็นปุ่ม warp อ๋อเราเลือกได้9จุด10จุด โอ้ยเฮ้ยเอ็งนี่ก่อกวนจริงๆอัพ2นำใช่ไหมแต่ทำไมลุงชอบกด1วะ เอ้ย <laughs> ซูเปอร์แมนเล่นไม่เป็นนี่หว่าไปต่อกันที่ warp เอ้ยไปช่วยล่างไปช่วยล่าง มาแล้วพี่มาแล้วความหวังหมู่บ้านมาแล้วหนู โคตรหล่อมาแบบพระเอกพี่นี่คือความหวังหมู่บ้านเลยนะตัวแทนตำบลเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเอาสุดมันเอาเพื่อนเรามันจะเอาเพื่อนเรา มันตัวตึงชัดๆเฮ้ยแรดแรด อัพหนึ่งนำเหรออ๋อเหรออัพหนึ่งนำเหรออ้าวลุงอัพสองมาตั้งนานมีตอนแรกมีคนบอกอัพสองหมายถึงอัพสองเปิดก่อนใช่ไหม มาดิใครก็เอาพี่ไม่ลง โคตรโหดโคตรโหดโคตรอันตราย <laughs> ไฟดูดจวบจวบไฟดูดจวบจวบนี่มันเทพสายฟ้าชัดๆมาเฮ้ยซุปมันใจมันได้ว่ะ โอ้ยจะตายโอ้ยโอ้ยหนึ่งไม่ทัน <laughs> กดหนึ่งไม่ทันซีซีมันเยอะ โอ้ยตามไม่ทัน เอ้ยเกี่ยวไม่โดน เฮ้ยงงๆนะเราอะเล่นงงๆนะเรา สวยจบแล้วจบแล้ว เงินโคตรนำ ฟ้าผ่านะครับใครก็ไม่กล้าเข้าอย่างหวะเนี้ยเหมือนตัวโกงเหมือนใช้โปรแกรมโกงโหดเกิน เอาคนก่อน เอาจบครับ ชิลเกินนะ